เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ในช่วงเช้าๆ ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ตื่นขึ้นมา เพื่อที่ได้รับฟังสิ่งที่ดีๆงาม วันนี้อาตมาภาพ ได้นำเอาธรรมะ มาพูดคุยสู่ชุมชน สู่ปู่ย่าตายายและลูกๆหลานๆของเรา เพราะต้องการนำธรรมะสู่ชุมชน และบ้านเมืองของเรา จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะได้โน้มน้าวจิตใจของบุตรหลาน ให้หันมาสู่ศีลธรรมอันดีงาม และอาตมาก็จะได้มาทำหน้าที่พุทธบุตรเพื่อเป็นการสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนา สาเหตุนั้นก็มาจากแรงจูงใจ เพราะ มองเห็นว่าเยาวชนในปัจจุบันได้ห่างเหินจากหลักศีลธรรมอันดีงาม และกระทบขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิม นักปราชญ์อีสาน ท่านได้กล่าวไว้ว่า ยุค บุคคลสิหันหน้าให้แต่หนัง หันหลังให้แก่วัด เด็กน้อยสิติดโทรทัศน์ วัดสิห้างตารางสิเจริญ หมอรำเพิ่นหมอรำสิ่งสิไปโลด อุโบสถสิเศร้า พวกขี้เหล่าสิสู้ซ่า คนสิขาดเมตตาธรรม แล้วสิเข็นขาตั้งแต่กันและกัน การพนันสิขอบง่ำศีลธรรมสิเสื่อมสูญ ด้วยเหตุนี้เองหลวงปู่ จึงออกมานำธรรมะมาพูดคุยสู่ปู่ย่าตายายและลูกๆหลานๆได้ฟังบ้าง เป็น ความจำเป็นอยู่เอง ที่พระภิกษุจะต้องออกมาทำหน้าที่ของตน ทั้งนี้ก็เพื่อพยุงศีลธรรมให้คงอยู่ และมีคำกรอนของชาวอีสานได้เตือนสติพระสงฆ์ ว่า รุกขชาติไม่เกิดจากป่าดงหนา ต้นกระแสธรรมจริยาแม่นพระสงฆ์ทรงไว้ สัตว์ได้อาศัยสนไพ่สนสืบเผ่าพันธุ์แท้แล้ว โลกจักสุขยื้อย่อนสังโฆเจ้าแพ้พระธรรม นี่ก็เห็นได้ว่า ถ้าหากพระสงฆ์ ไม่ศึกษาเล่าเรียนในพระธรรมวินัย ไม่เข้าใจคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ใครเล่าจะเป็นผู้นำธรรมะมาสู่ชุมชน พระสงฆ์จะต้องศึกษาพระธรรมวินัยให้เข้าใจ หลักของพระพุทธศาสนา และก็นำธรรมะมาเผยแผ่ สังคมเรา จึงจะมีความสงบสุข พระสงฆ์ต้องเป็นต้นแบบที่ดีงาม ช่วยประคับประคองสังคม ช่วยประคับประคอง พุทธศาสนาให้คงอยู่ คู่บ้านคู่เมืองของเรา เพราะว่าในหลักพุทธศาสนานั้นท่านแบ่งคนออกไว้เป็นสามระดับ ก็คือหนึ่ง ปุถุชน สองกัลยาณชนสามอริยชน ทีนี้เรามาก็เข้าใจคำว่าปุถุชนคืออะไร ปุถุชนก็คือชาวบ้านเราธรรมดาธรรมดานี่แหละ ก็อาจจะทำมาหากินได้ในหมู่บ้านได้ แต่ว่าเขาก็ตกอยู่กับ อบายมุขครอบงำ ไม่สามารถที่จะพัฒนาจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้น ไม่เข้าใจหลักศีลธรรม แต่ละวันก็ทำมาหากินไปเรื่อย มีเวลาว่างๆก็กินเหล้าเมายาสนุกสนานไปตามเรื่องของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ไม่รู้จักผิดไม่รู้จักชอบเท่าไหร่ ส่วนอย่างที่สองกัลยาณชน กัลยาณชนนั้นก็คือผู้ที่ จะเข้าใจ หลักการดำเนินชีวิตพอสมควร รู้จักทานรู้จักศีล แต่ว่าก็ ยังไม่เป็นผู้ที่ได้พัฒนา ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไปกว่านั้น แต่ก็พออยู่ได้ในสังคม เรียกว่าทำมาหากินมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมีความเมตตา ปราณีต่อกันพอประมาณ นี้เรียกว่ากัลยาณชน อย่างที่สามอริยชน นั้นก็คือผู้ที่ นอกจากจะเข้าใจในทาน ในศีลในภาวนา แล้วก็ดำเนินตามหลักธรรมะ ก็คือรู้จักพัฒนาจิตใจของตัวเองให้สูงขึ้น ให้รู้จักหลักธรรมในการที่จะดำเนินชีวิต แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นตามลำดับนี้เรียกว่าอริยชน ในเมื่อคนมีสามระดับเช่นนี้ เราจะทำอย่างไร ถึงจะทำให้ สังคมบ้านเมืองของเราดีขึ้น สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ผู้ที่เป็นหลัก ในการจะพยุง ธรรมะพยุงพระพุทธศาสนาให้ดีขึ้นนั้นก็คือ พระสงฆ์จะต้องนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาอบรมพร่ำสอนบุตรหลานของเรา ให้เข้าใจหลักของศีลธรรมอันดีงาม ทีนี้ เราก็มา อธิบายความให้เข้าใจ ได้ว่า ศีลคืออะไร ศีลนั้นก็คือ การที่เราจะมารู้จัก ระเบียบ ของบ้านเมืองนะศีลนี้ถ้าหากเป็นชาวบ้านก็คือเริ่มต้นจากศีลห้า ศีลห้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องมาทำความเข้าใจให้ ชัดแจ้ง ทีนี้อาตมาก็จะพูดถึงเรื่องศีลซะก่อน ศีลนั้นแปลว่าอะไร ศีลนั้นแปลว่าปกติ คำว่าปกตินี้ นักปราชญ์โบราณ ท่านคิดว่าคนในสมัยนั้น ไม่เข้าใจศีลธรรมเกิดขึ้นมาแล้วก็มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน สภาพคนยังไม่รู้จักหลักของศีลหลักของธรรมก็เคยมีการเบียดเบียนกัน มันก็เช่นเดียวกับสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่า ระหว่างคนกับสัตว์เดรัจฉานนั้นไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานก็เกิดขึ้นมาจากท้องแม่โดยมี พ่อกับแม่นั้น ได้สืบพันธุ์ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นมาก็เหมือนกันกับคนคนก็มีพ่อมีแม่ โดยมีอาศัยพ่อกับแม่